ไปหันไปนี่ นำป่านำเขาบ่มีดอก บ่เห็นน่ะนะ มีอยู่มันสิบ่เห็นนะ ไปนอนในหลุมผีก็บ่เห็น ฮะ
ว่าบ่ย้านก็บ่แม่น ก็ไปได้อยู่
เขาก็ย้านกับตัวนี่ มีภาษา ผู้ใดล่ะสิอยากมา ผู้สิย้านบัด ไผผู้ใดก็เข้ามานี่ ผู้ใดก็เข้ามานี่ แต่ว่าผู้สิย้านบ่มี หาบ่เห็นดอกนาง
มันสิย้านหม่องตอนเฮาเห็นนะ หาลางศพนี่ก็เป็นเละๆ จังซี่นะ คือยังไม่ใช่พอนั่น น้ำมันเลือดไหลออกจากดัง มันได้ติดตาเฮาจังซี่นะ เออ
เดี๋ยวดวงใหญ่มาก หมู่ข่อยก็หมู่ข่อยสิข่อยปั้น ข่อยก็เลยเอาดวงน้อยมา
ปาดเนาะ
มีดบ่เรากลัวข่อยคนมีดบ่เป็น
เอาบ่มีบ่ออกเนาะ ไตบ่ดีเนาะ
ตอนข่อยสิเฮ็ดข่อยสิกบตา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 
กระดันไปที่ห้องแล้วไตบ่มันบ่มีบ่ออกแหม ไตบ่
เอาขึ้นมาแล้วเขาจะยอมไปเรื่อย
มีดกลับขึ้นบ่ได้เลย ติดท่าน
บ่ได้เลย เป็นบ่มี
กระดันออกบ่ได้
คือว่ายาสูบเมาแท้ที่ไม่ต้องพูดว่านะ ว่าบ่ได้ก็พอแล้วยาสูบแท้เนี่ย
หมูดังอีหยังก็บ่ได้เป็นความมันอัดเบิด
ไปเบิดแล้ว
ตายช่วยเขามีแล้วไปนั่งมอๆ ไว้ทางเฮียนข่อยเนาะ ข่อยก็บ่ได้มันตะเกียวหญ้า เพิ่นได้ว่า เอ้า เฒ่า อีหยังก็มานั่งซึมๆ อยู่นี่ล่ะบัดนี้ ยามมื้อเช้ามาตายซ้ำแหม
ที่แรกกัน ที่แรกนั่งได้อยู่ติ
นั่งไปตลอด ทั้งกินได้นั่งได้ตลอด
ติ
เว้าฮอดตอนตายพู้นแหล้ว เว้า
อ๋อ อ๋อ เว้าจนนาทีสุดท้ายตัวนี้เนาะ
แล้วก็ไปนะ แล้วก็เฮ็ดอันตำเจียวแต่นั้นกินได้เด้ แล้วว่าแล้วกวาดคอ บีบคอให้น้อยๆ สั่นก็เลยจับมือนวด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 แล้วบัดนี้แล้วว่ามีบามบ่ยาย บอยก็มีว่าอยากบามหมดแล้ว อันเดียวก็ไปต้มน้ำมันเซ็ต อันโตเซ็ตหยังก็เด้อ ใส่เป็นเปิดมื้อนี้ เจ้านั่งถ่าอยู่นี่ เจ้านั่งถ่าอยู่นี่ล่ะกับยายน้อยว่าซั่น นั่งถ่าไป
ตะกี้เข้าห้องน้ำได้อยู่ว่าใส่
กล้วยตาก กล้วยจะเศร้าบีบให้
เจ้
เอาน้ำเอง ไปลงใส่ตักอันน้อง ไปเลย
โอ้
อันบัดคำสุดท้ายบอกว่า อันน้อย อันเหี่ยวเด้อว่าซั่น เออ เหี่ยวโลด อันน้องสิเมี้ยนให้ดอก ไปวางสิเหี่ยวโลด บ่ต้องอันนี้ดอก เหี่ยวจะสิโลด บ่จะว่าซั่นนี่ก็ล้มหวย ตัดออกไป
จักสินักบ่แล้วเดี๋ยวกูอ้วนๆหามูลค่าก็อีแม่บ่ขึ้นโอ้ว่าตายตายตาย
ได้วิ่งหนาเพิ่นขึ้นเอาก่อนแก้วยายเพิ่นบ่แม่นหรอเด้ยายเพิ่นตายหรอเด้นี่ตายหามันยังไงสั่นล่ะเอาอีมึงเบิ่งนู่นนี่ว่าสั่นล่ะอันไล่แล้วหนีลงแม่
พอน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 ใส
พอนพอนพอนเพื่อนใจก็มีนั่งใกล้พ่อนตายอ้าวตายยังก็มีกันเรียนกับบ้านกันไห้เล่น
พอน
ไว้กี่ไปบอกกันซุ่มพี่น้องเพิ่นนั่นเอาหอดจับมาไปบอกมาเบิ่งแน่ เบิ่งแล้วคงสิบ่คือเด้เลยว่าซี่ ตายบ่เจ็บบ่เห็น
แต่ไม่ยังเขาจริงจังเลยก็จะกินมา
เบ้าจนฮอดตาย ปวดเหี่ยวว่าปวดเหี่ยว
เมื่อนั้นเนาะมือเข้ามาเห็นมาใหม่เลยไม่ฟังมาแม่นอีหยังก่อนแม่คุณมือไม่จะเห็นมาใหม่อีหยังก่อนสั่นมา
คุณอรไทยแฟนกินข้าวละบ่
แล้วกินได้ป่ะล่ะกินน้ำเมาได้ป่ะ
มันบ่มีข้าวเจ้า ถามหาข้าวเจ้าอยู่มันบ่มีว่าแต่ข้าวเจ้ามาให้นั่งอยู่มันบ่มี
โคศกขวัญอาจารย์นั่นอุบลบ้านหลังบ้านนั่น
จ้าจ้า
ฟังเสียง
น้องบ้านน่ะจ้า
ดีอยู่
โคศกโบราณเราว่าเรา
เราบ่ร้องเพลง
ว่างให้มันเป็นไงแฟนประจำ
ไปมาได้เพื่อนนี่ว่ามันขึ้นมือนั่น
เมื่อไปเขาแบกก้อนหัวเราแล้วก็เราคุม เมื่อนั้นคุมจะวางเสื้อนะมือ แต่เมื่อนั้นเขาไปเหยียบไปฟังข่าวเหยียบเขาแบกก้อนแล้ว
ตีข้องปานผ้าตีกลองบ่
ไม่ได้ที่แล้วเด้อ
บ้านไหน
เอาตีว่ามือนั่นบ้านคว้างบ้านคว้างก็มีมือนั่นแหม่
มีดนตรีอยู่ติ
เอานี่แหละจ้ะลูก
บ่นี่อันแม่ปุ้นเรานั่งเฝ้าข้องอะนะ
ตีแบบตีไม่ได้หันใจไม่ดีแบบพวกนี้สติเลยนะคือค้อนกันเลยว่าสิมันคุ้มเจ้าของ คอยออกไปเขาเจ้าซ้อคอยวุ่นวุ่น
ไปตีกองใหญ่บ่ว่าว่างระยะตีไปเรื่อย
ตีอย่างเดียวตีอย่างเดียว
ตีอย่างเดียวนั่นได้ที่แล้วเนี่ย
เขาไปกับเป๋าว่างเนาะไม่นี่ ดูเกินแล้วนะ
มันได้ที่แล้วเด้
ขวดหนึงเนาะนำผู้เดียวเนาะ
โอ้ยบ่ว่าผู้เดียว
มามาไป
ใหญ่บ้านกันเลยมาเสียแล้วลูกบ่ขึ้น
อันตอนนั้นว่าหันที่สิหันมาโผล่เอามีดว่าลอกแล้วของเขา จ้องมันจะว่าหัน
ผู้ส่งสิเขาเมียเนี่ย
ต้องไปบ่ได้
ต้องสิไรนี้เนี่ย
คนยังอำนางเหรอ นั่งตายแท้กันบ่ได้เงินประกัน หัวว่า คุณได้เงินประกัน
กินว่ากินน้ำหลายๆเด้อมันหนักมาก
เอามาแล้วเด้อจับหน้ามันครับ
ปิดตอนมันได้ไหม
ตอน
จำบ่ได้ที่จ้า
ข้าเขียว
สิมันเอามาเบิ่งคักแน่เนาะ
เอาเนาะ
อ้าปากมันยังมึง เอ้ย
บ่กินเด้อ
มาเลยมันครบคนเลยทุเรียน
บ่กินเด้อ จะได้กินคือกันเนาะ
บีปันกันโลด
ย่ำหน่อยแล้วมึง
ท่านได้ห้าอันนึงนี่
จักไปอันคุณนายเล็กกันน่ะ
ท่านได้ห้า
อาจารย์ก็จะอวยมาแล้วเว้ย ขนมเส้น
เอาสิแม่
เออ นั่นแหละ
พูดไปใช่แม่พูดบุญ
เห็นกินขนมเส้นแล้วก็เลยมาถ่ายเนี่ย
ว่าไอ้หมู่บีปันกันเนาะ
ที่มึงไง
สิมันบ่ว่าเส้นกินแล้ว
ไม่หยังกัน ทุเรียนบ่ ทุเรียนกวน
อันแล้วมากินได้ แข็งมากินบ่ได้
เหนียวเหนียว
โอ้ ผู้ใดเป็นเบาหวาน ตื่มเบาหวานขนาดนี้
น้ำตาลน้อยยังคุณมาเจ้า
91 เจ้าน้ำตาล
หลายให้หน่อยนะ
ยังบ่ทันได้หลายกัน
แล้ว
เอ้า
เขาว่าห้ามกิน ห้ามกินรสจัด ห้ามกินเค็ม
รสจัดทุกอย่างเลย
คือว่ามา
เผ็ดกะเผ็ด เค็มกะเค็ม โทรไปถามข่าวประภา
มันเหนียว
โทรไปถามอยู่มื้อ ลูกชายเรารับ
หยังนี่แม่
มันเด้
ลูกชายเรารับมื้อวานมื้อก่อนโทรไปนะ
เอาไปให้คุณแม่ อันนี้ต้องเอามา อันนี้เอาไปไปนี่
เพิ่นยังย่านว่าท่านบุญกฐิน
เจ้ มีแล้วเอามาขึ้นมา
คันท่านการ ก็นู่นว่าเนาะ คันเป็นท่านป้าก็ไปเฮ็ดหยังซอยบ่ได้ แม่ก็ไป เออ เพิ่นมานั่งเบิ่งหมู่ก็ได้ดอก แผลเขาเปิดเนาะ เขาบ่ทันปิดเนาะ แผลขา
แต่ติ่งแตกเขาบ่ปิดง่าย
แต่ว่า
คือมือออกเนี่ยเขาก็ออกมาเลย
จ้อยจ้อยเราซ้อมซ้อม แต่ว่าคนที่ดีมื้อนี้นางแพมมามื้อนี้ว่าเขาให้ย่างแล้ว
เขาว่าให้หยิบมันเถอะ
ค่ะ
เขาปล่อยมันยุ่มเอง
เขาว่าหยิบเลยค่ะ
โอ้
เขาสิหยิบมือ หยิบมือนี่ออก คันเขาหยิบให้แล้วคือออกมาบาดเลย ติ่งแตก
มันเป็นไส้ติ่งแตก
คือของอีหย่าง หยิบมือนี่ก็ออกมาบาดมือนี่ หยิบแล้วออกพร้อม เอาให้มันดีแน่สักก่อนก็ค่อยหยิบ เอาแผลตื้นขึ้นจักหน่อย ตื้นขึ้นจักหน่อย แผลตื้นขึ้นจักหน่อย
กินเบาหวาน อย่ากินหลายเด้อ หวานกับอีดีกับยา
แต่ของมึงวันนี้แม่พ่อกู
อาจารย์เขาบ่ได้อาบน้ำบ่ค่ะ เสียหนูตั้งเอาบ่
มันสิพอบ่ ข้างหน้ามีเครื่องสลาบ่ใช่ไหม
ใส่เข้ากันนี่
ตั้งเอาเป็นโจกกันดีเด้เนาะ ขวดคนกินบ่หมด เอาเป็นโจก
โจกอีกถือ โจกอีกถือเนาะ
ค่ะ เป็นโจกมาอัดร้อยใส่ถังได้แล้วค่ะ เป็นโจก ลาแม่น แม่นบ่ยังกินได้อีกขวดนี่กินบ่หมดจังซี่ค่ะ เจ้าก็กิน
คนละคนกินสองอื่นก็ว่างๆ ปั๊บไว้โลดขวดนี่
หาเบิ่งอีกามากินใส่ปลาลูกหมาค่ะ
ว้าย
หมาค่ะออกไปอีกาลงมาแล้ว
ใส่ปลาที่ไหนก็ไม่รู้ มันจะใส่
เอาหัวปลาไว้ยังไง
อัดไม่ให้แล้วค่ะ
เจ้
อัดไม่ให้แล้ว
มีร้อนตั้งแต่หอมปลาตั้งแต่ต้น
ไม่จะเอาไปใส่
พี่น้องถามหาก้อนมันได้เด้อ วันเดียวเอาน้ำล้างหูมัน
บัว บ่กินบ่กิน
แล้วนอนไปล้างแผล
ยายเฒ่าไปล้างเด้อ ฮะ ยายเฒ่าไปล้าง
ย่าหนูเหล่ามาย่าหนูไปไว้เด้อ
บอกกับยายหนูต้องบอกให้แห้งเด้ เราจะบ่ได้ยินนำเด้
เอาบ่เขา
บ่ หูดีไปแล้วนี่แม่หนู